สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของบาบูชกาซีนั่นเองนะครับ หรือว่าบาบูชกา Z นั่นเองนะ มันคืออะไรกันนะครับผมบาบูชกา Z เนี่ยนะครับผมก็คือตัวของสัญลักษณ์ที่รัสเซียเนี่ยเอามาใช้เป็น propaganda icon นะ โปรโมทไปทั่วรัสเซียเลยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่ามีการสร้างรูปปั้นมีการ paint รูป ตัวของคุณยายถือธงโซเวียตเนี่ยเต็มไปหมดทั่วทุกที่เลยนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าบาบูชกาซีเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของชาวยูเครนที่ยืนหยัดเพื่อสหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับแต่เรื่องราวความจริงเนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียวนะ เรียกได้ว่านี่เป็นเพียงแค่หนึ่งมิติของเรื่องราวเท่านั้น จริงๆ ในเรื่องราวของบาบูชกาซีเนี่ยมันมีความเศร้า มันมีความสูญเสีย มันมีสิ่งที่มันไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยก็เลยจะพามาดูที่มาของโลโก้สัญลักษณ์นี้ที่รัสเซียเอามาใช้ เป็นสัญลักษณ์ที่จะนำมาใช้โปรโมทเกี่ยวกับแนวคิดตรงนี้เนี่ยนะครับ เอามาเล่าความจริงตีแผ่ทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟัง จุดเริ่มต้นของสัญลักษณ์นี้เนี่ยมันเริ่มขึ้นในวิดีโอวิดีโอหนึ่งที่ออกมาในช่วงเดือนเมษา โดยวิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่คุณยายคนหนึ่งเนี่ยเดินถือธงโซเวียตนี้ เข้ามาเจอกับทหารยูเครน ซึ่งทหารยูเครนเนี่ยก็มอบอาหารมอบของใช้ต่างๆ ให้กับคุณยาย แต่พอคุณยายรับของมาเสร็จปุ๊บ ทหารยูเครนเนี่ยกลับหยิบธงนี้มา แล้วก็โยนไปที่พื้นพร้อมกับกระทืบธงทิ้ง และการกระทำแบบนั้นคุณยายรับไม่ได้ ก็เลยทำการคืนของที่ทหารยูเครนเนี่ยให้มา แล้วก็บอกว่าพ่อแม่ของฉันยอมสละชีวิตเพื่อธงอันนี้ การกระทำของนายทหารเป็นอะไรที่แบบยอมรับไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการดูถูกตัวของธงที่ตัวของคุณยายเนี่ยเคารพรักเป็นอย่างมาก และหลังจากคลิปวิดีโอนี้เป็นไวรัลไปไม่กี่วันเนี่ยที่รัสเซียเองมีการ paint ภาพ มีการสร้างรูปปั้น มีการแต่งกลอนแต่งเพลงอะไรเกี่ยวกับคุณยายออกมาเต็มไปหมดเลย เพราะเรียกได้ว่ามันจะหาตัวอย่างแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับที่จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ออกมาเป็นไวรัลแบบนี้ แล้วเป็นคนยูเครนที่รู้สึกว่ายังกลมเกลียวกับความเป็นสหภาพโซเวียตอยู่ และหลังจากที่มีการแต่งเพลงสร้างรูปปั้น paint สี paint รูปอะไรกันมาเต็มแล้ว ความดังของคุณยายเนี่ยก็ฉุดไม่อยู่เลยนะครับในรัสเซียเนี่ยพุ่งกระฉูดเลย จนกระทั่งเรียกได้ว่ามีสติกเกอร์แปะรถอะอารมณ์แบบวัดท่าไม้ประเทศไทยอะแต่เป็นรูปคุณยายแทน แล้วก็เรียกได้ว่ามีการทำของเล่นมาด้วย คือมีทุกอย่างอะที่เป็นแบบตัวของคุณยายได้เนี่ยก็ทำให้คุณยายเนี่ยกลายเป็นแบบเหมือนเซเลบริตี้ไปเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าชีวิตของคุณยายเองเนี่ยกลับอยู่ไม่สุขเลยนะครับผมเพราะคุณยายเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้น คุณยายเนี่ยเชื่อว่าธงโซเวียตอันเนี้ยมันเป็นธงที่สื่อถึงสันติภาพและความรัก เป็นธงที่โซเวียตโบกเอาชัยชนะเหนือกรุงเบอร์ลินนะครับเหนือกองทัพนาซีนั่นเอง คุณยายไม่ได้มองว่าธงธงนี้เป็นธงแห่งความโหดร้ายหรือสงคราม แต่เป็นธงที่ช่วยนำสันติภาพและความรักมาสู่โลก และนอกจากนี้เองนักข่าวเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์คุณยาย คุณยายเองก็บอกว่า ตัวของเธอเองก็ไม่ได้รู้สึก happy เลยในการที่ทางรัสเซียเนี่ยมาบุกในดินแดนของยูเครน ตัวของเธออาจจะ happy ที่รัสเซียเบลารุสหรือยูเครนอาจจะกลับมารวมกันใหม่ให้เป็นโซเวียตกันใหม่แต่เธอก็ไม่ได้ชอบสงครามไม่ได้ชอบการฆ่าฟันอยู่ดีหลานๆของเธอเองเนี่ยต้องหนีไปยังโปแลนด์จากสงครามนี้เลยด้วยซ้ำและที่บ้านของคุณยายเองเนี่ยก็ยังมีรอยกระสุนมีรอยปลอกกระสุนอะไรเนี่ยตกอยู่เต็มไปหมด คุณยายเองเนี่ยนอกจากจะต้องพบเจอกับความลำบากในช่วงสงครามแล้วนะครับยังถูกเพื่อนบ้านยังถูกคนรอบตัวมองว่าเป็นคนทรยศอีก ทั้งที่คุณยายจริงๆแล้วไม่ได้มีเจตจำนงแบบนั้น แต่คุณยายอาจจะเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความเป็นโซเวียต แต่คุณยายก็ไม่ได้ต้องการสงครามอยู่ดี คุณยายเชื่อในความรักและสันติ และในช่วงเวลาที่คุณยายเติบโตขึ้นมาเนี่ยธงนี้ก็เป็นการ represent ถึงสัญลักษณ์นั้นจริงๆเพราะเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้โลกมันอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ถูกไหมนาซีเองแข็งแกร่งมากๆนะครับและด้วยกำลังของสัมพันธมิตรเองเนี่ยกว่าจะรวมตัวกันในการจัดการกับนาซีได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ก็เรียกได้ว่าความคิดมันก็เป็นคนละเจนคนละรุ่นกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวของผมก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจของคุณยายเป็นอย่างมาก และสุดท้ายเนี่ยตัวของคุณยายเองก็ต้องการเพียงแค่จะเป็นคนธรรมดามีชีวิตอยู่อย่างสันติเท่านั้นนะครับ ผมก็เรียกได้ว่านี่ก็คือความจริงหลัง symbol หลังสัญลักษณ์ที่ทางรัสเซียเนี่ยเอามาเปิดเผยกันเต็มไปหมดเลยอย่างบาบูชกาซีนั่นเองนะครับ